สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษการทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนส่วนไฮไลท์ของไพ่ใบสำคัญที่น่าสนใจมากๆมีอยู่สองใบด้วยกันใบแรกก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการแข่งขันด้านการงานคนที่ตกงานว่างงานก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งก็คือไพ่สิบเหรียญนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีเงินเข้าอย่างแน่นอนจะมีโอกาสได้สัมผัสเงินล้านอย่างแน่นอนน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามใช่ไหมครับฉะนั้นโปรดชมคลิปนี้ให้จบคลิปด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมษครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center กันเลยนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กบางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาชีพการงานถ้ามีไพ่ใบนี้ท่านใดที่ตกงานว่างงานอยู่ให้รีบออกไปหางานจะได้งานใหม่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับส่วนท่านใดที่มีการแข่งขันเรื่องเป้าเรื่องยอดเรื่อง เค พี โอ พี ไอ หรือว่าในองค์กรที่เป็นหน่วยงานราชการที่มีการแข่งขันเรื่องเกี่ยวกับการปรับตำแหน่งตำแหน่งอะไรประมาณนี้ตัวท่านเองนั้นจะสมหวังนั่นเองผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับอันที่จริงแล้วคนที่ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยถ้าหากว่าทำงานรับราชการก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีถ้าทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็มีโอกาสเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเป็นระดับผู้บริหารรายได้เงินเดือนหลายหมื่นหลายแสนหรือว่าเป็นล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าคนที่ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นจะออกมาทำธุรกิจกิจการของตัวเองก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับถามว่าตัวท่านเองนั้นไปดูดวงแล้วมีไพ่ใบนี้อยู่ในพื้นดวงจะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหมก็บอกเลยนะครับว่าบุญวาสนาของท่านนั้นสูงถึงขนาดที่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆถ้ามีไพ่ใบนี้ครับ ชาวราศีเมษดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถามว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับตัวผมเองนั้นเริ่มดูดวงชะตาให้กับผู้คนด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นับเวลามาถึงปัจจุบันนี้ก็โอ้ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็มีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่สองไม้เท้าไพ่สองไม้เท้านี่ก็คือดวงการงานดีเหมือนกัน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยเป็นแบ็คให้ ฉะนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจึงมีสูงมากๆเลยนะครับ ชาวราศีเมษครับ ไพ่สองไม้เท้ายังหมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมงานกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติ หรือว่างานที่มันเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารชาวต่างชาติ ธุรกิจนำเข้าส่งออกในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับบางท่านถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้จะได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าติดต่อสื่อสารกับคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ บางท่านนั้นได้เดินทางไปต่างประเทศจริงๆ เพื่อไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน ไปศึกษาต่อไปทำงาน อย่างนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่สองไม้เท้า ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่ นี่คือไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่ง ปัญหาอุปสรรคของคุณผู้หญิงที่เกิดราศีเมษนั้นค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ บางทีคุณผู้หญิงที่เกิดราศีเมษนั้นดวงชะตาของท่านตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆ บางทีมีคู่มีแฟนก็เหมือนกับไม่มี เราต้องทำเองในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ปัญหาอุปสรรคเยอะๆในช่วงแรก ขอให้ตัวท่านเองนั้นอย่าท้ออย่าถอดใจ ในที่สุดแล้วจะประสบความสำเร็จ ส่วนท่านใดที่มีจิตใจรักสัตว์เลี้ยง ถ้ามีไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ลืมบอกไปนะฮะว่าไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนั้น คุณผู้หญิงที่เกิดราศีเมษบางท่านนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว หาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญ ไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวาร บุตรบริวารของท่านนั้นจะเป็นคนดีคนเก่งคนที่มีความสามารถนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านที่ติดประกาศรับสมัครงานอยู่นี่จะมีโอกาสได้คนเก่งคนที่มีความสามารถ แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าเขาจะไม่อยู่กับท่านนานไม่ค่อยผูกพันกับองค์กรสักเท่าไหร่ ถ้าที่อื่นนั้นจ้างแพงกว่าเขาก็พร้อมจะไปอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นบุตรก็คือลูกนั่นเองนะฮะ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าลูกหลานจะนำเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้ ลูกหลานนั้นบางทีจะนำโชคมาให้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับมันจะตรงกันข้ามกับไพ่ที่อยู่ข้างกันก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ Page of Swords ไพ่ Page of Swords นั้นก็หมายความว่าถ้าตัวท่านเองนั้นมีทีมงานสองคนคนหนึ่งนั้นเก่งมีความสามารถแต่อีกคนหนึ่งนั้นก็เก่งเช่นกันแต่ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมเยอะอย่างนี้เป็นต้นต้องระมัดระวังนะครับและที่สำคัญพวกนี้การทำงานต้องติดตามด้วยนะฮะแบ่งงานไปแล้วนี่นะครับปล่อยปละละเลยไม่ได้เพราะว่าบางทีนั้นเขาจะตัดสินใจทำอะไรโดยพลการให้ระวังไว้ด้วยว่าจะนำปัญหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับตัวท่านและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้าวของต่างๆนั้นต้องเก็บรักษาให้ดีมีโอกาสที่จะถูกลักถูกขโมยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Page of Swords ถ้าหมายถึงลูกก็หมายความว่าลูกของท่านนั้นมีสองคนอีกคนหนึ่งนั้นดีจะนำเรื่องราวดีๆนำเรื่องราวที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้กับพ่อแม่แต่อีกคนหนึ่งนี่นะครับอาจจะนำเรื่องที่ไม่ค่อยดีทำให้พ่อแม่นั้นต้องเดือดเนื้อร้อนใจอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งก็หมายความว่าลูกของท่านนั้นบางทีเขาจะแยกตัวออกไปนั่นเองนะครับไปอยู่หอไปอยู่กับญาติพี่น้องต่างจังหวัดหรือว่าบางทีเขาโตแล้วนะฮะมีครอบครัวมีงานทำแล้วคือแยกตัวออกไปสร้างครอบครัวใหม่แบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Page of Swords นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับนี่คือไพ่ The Lover ไพ่ The Lover นี่นะครับที่ผมมีการเอาแผ่นกระดาษมาปิดเอาไว้นั้นเนื่องจากว่ามันเป็นรูปวาดผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเปลือยเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวจะผิดกฎทางด้านของ YouTube เขาเพื่อความปลอดภัยก็คือเอาอะไรมาแปะไว้ก่อนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องของความยุ่งยากลำบากใจชาวราศีเมษทั้งชายและหญิงในช่วงของปักแรกเดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีโอกาสเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวท่านเองนั้นลำบากยุ่งยากในการตัดสินใจไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีบางทีมันเลือกไม่ถูกนะครับคล้ายๆกับว่ารักพี่เสียดายน้องบางทีเขาให้เลือกหนึ่งอย่างแต่ว่ามันมีตัวเลือกเยอะมากกว่านั้นก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นไม่ค่อยที่จะสบายใจสักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าจะต้องถูกบีบบังคับให้เลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งๆที่เรานั้นอาจจะพอใจหลายอย่างในลักษณะแบบนี้ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงพินิจพิจารณาให้ดีก็แล้วกันนะครับว่าจะเลือกอะไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านหรือว่าองค์กรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่หกเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่หกเหรียญก็หมายความว่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับชาวราศีเมษในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีลูกๆที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยเรียนเดือนพฤศจิกายนนั้นก็จะเปิดเทอมใหม่เปิดเทอมในภาคเรียนที่สองนั่นเองแน่นอนนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็จะเยอะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนแบบเรียนต่างๆค่าทงค่าเทอม รวมไปถึงพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะบางทีบางท่านนั้นอาจจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจการค้าการขายแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นการลงทุนมันก็เหมือนกับว่าเราเอาเงินไปต่อเงินนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีบางท่านนั้นจะได้มีโอกาสทำบุญบริจาคทรัพย์บริจาคทานอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับและไพ่หกเหรียญนั้นถ้าเป็นด้านดีก็หมายความว่าชาวราศีเมษท่านใดที่ให้คนหยิบยืมเงินไปแล้วก็เขาไม่คืนสักทีบอกว่าจะคืนวันนั้นวันนี้ก็ไม่คืนสักทีจะได้คืนในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่หกเหรียญนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ห้าเหรียญไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ไม่ดีมันจะมีเหตุให้เสียเงินจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีลูกๆที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยเรียนตอนนี้จะเปิดภาคเรียนใหม่ค่าเล่าเรียนต่างๆค่าทงค่าเทอมอุปกรณ์การเรียนต่างๆมันก็จะใช้จ่ายเยอะมากกว่าปกติหรือว่าบางทีบางท่านนั้นมีรถอยู่ดีๆรถมันก็เสียต้องเอาเข้าอู่ต้องซ่อมมันก็มีค่าใช้จ่ายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับมันมีเหตุต้องเสียต้องจ่ายเงินมากกว่าปกตินั่นเองชาวราศีเมษครับ แต่ชาวราศีเมษครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆอยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สิบเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นไม่ได้จ่ายเงินอย่างเดียวหรอกนะครับจะมีเงินเข้าแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะฮะระดับไพ่สิบเหรียญนี่ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์คนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนจะขายได้แล้วตัวท่านเองนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้าในลักษณะแบบนี้นั่นเองหรือว่าบางท่านที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เช่นรับฝากขายบ้านมือสองหรือว่าไปซื้อบ้านเก่ามาปรับปรุงรีโนเวทขายใหม่ก็จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาซื้ออย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่สิบเหรียญนี้ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามามากๆนั่นเองถ้าเป็นระดับไพ่สิบเหรียญนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆหลักล้านจริงๆนะครับตั้งแต่หกจนถึงสิบสองล้านเลยทีเดียวนะฮะถ้าหากว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับฉะนั้นชาวราศีเมษท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางกันเอาไว้ถ้ามีไพ่สิบเหรียญก็หมายความว่าจะขายได้ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนจะมีเงินหลักแสนหลักล้านหรือว่ามากกว่านั้นเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผู้ที่จะนำโชคมาให้ก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญชาวราศีเมษท่านใดที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนี่นะครับเดินผ่านแผงลอตเตอรี่กับลูกๆหลานๆหรือว่าคนอายุน้อยกว่าให้เขาเป็นคนเลือกให้เขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับท่านนั่นเองชาวราศีเมษครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับชาวราศีเมษนั้นมีไพ่สามถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าถือว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่คนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับไพ่สามถ้วยยังหมายความว่าชาวราศีเมษจะได้ไปงานเลี้ยงฉลองสังสรรค์หรือว่างานรื่นเริงต่างๆหรือว่างานทำบุญกฐินในช่วงนี้นะฮะจะมีโอกาสได้ฉลองสังสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คนที่เป็นคู่เป็นแฟนชาวราศีเมษที่จะเข้ามาก็คือไพ่สองไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่หกจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็คือเริ่มตั้งแต่คนไทยเชื้อสายจีนก็หมายถึงว่าลูกครึ่งไปจนถึงชาวต่างชาติต่างภาษาเลยนะครับถามว่ามีไพ่ใบนี้ ถ้าเป็นไพ่ความรักที่ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปไพ่ใบนี้นี่นะครับให้ระวังมันจะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า บางทีบางท่านนั้นมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วอยู่ดีๆก็มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้เกิดความหวั่นไหวหักห้ามใจไม่ได้มันมีโอกาสที่จะคบซ้อนมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักสามเศร้าในลักษณะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับระมัดระวังว่ามันจะเกิดปัญหาในครอบครัวของท่านทางที่ดีแล้วถ้ามีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วอย่าไปยุ่งดีกว่านั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษเป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ